ครับพี่น้องนี่คือบรรยากาศนะครับในการ บอกกล่าวเล่าสิบนะครับ อีพ่ออีแม่นะครับ ปู่นะครับที่ ประจำอยู่ ปู่เจ้าที่นะครับที่เพิ่นปกปักรักษาคุ้มครองอยู่นี่นะครับ คือมื้อนี้เป็นการบอกกล่าวนะพี่น้อง กำลังแต่งคำหมากคำพลูให้เลาอยู่ครับ ส่วนพี่น้องผู้ใดที่เบิ่งคลิปนี้ก็ขอให้โชคให้หมานนำกันเด้อครับเด้องวดสิมา หรือว่าใกล้ปีใหม่แล้วก็ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับ คิดสิ่งใดก็ขอให้มีแต่ ความสำเร็จนะครับแคล้วคลาดปลอดภัยเดินทางไปไสก็ขอให้ เดินทางโดยสวัสดิภาพอย่าได้มี เวรนำจองกองนำทันนะครับจั่งใดก็ ขอให้พี่น้องซุผู้ซุคนนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับใส่ปีใหม่แล้วก็ปีตั้งแต่ปีนี้แล้วก็ปีหน้านำเด้อครับเด้อ ครับ นี่ครับ เรียบร้อยแล้วครับตอนนี้ก็คือ ได้ทำการเอิ้นปู่นะครับมา เสวย เรียบร้อยแล้วนะครับ
ลูกหลานอยู่แง่แสงเดือนเด้อปู่เด้อมีแต่คนฮักคนหอมปู่นะลูกหลานทุกผู้ทุกคนนี่ล่ะ
ที่นี่ก็ขอเอาตัวให้ได้เท่าใดทะลุเป้า
ที่นี่ก็ทะลุเป้าล้านพุ่นล่ะปู่เอ้ย
ขอให้ได้จั่งคือ ได้เว้าได้บอกได้กล่าวแหน่เด้อปู่เด้อสิได้ รุ่งได้เรืองนำเพิ่น
เอามาเด้อมาเบิดทุกคนไปทีมงานเฮา
เกี่ยวป่า
สวัสดีครับ อันนี้ก็คือเราสิทำการ บวงสรวง นี่เราสิ ทำพิธีบวงสรวงนะครับ
เอาเดินกล้องมาเลยนะเดินกล้องมาเถอะ เดินมา คือบอกไม่ถึง ไม่
ยังบ่ได้ใส่พ่วง
เอานี่เอาตัวนึง ตัวนี้ ได้ตัวไหนบ้าง
ศาสตร์พี่ตาเอาศาสตร์มาปูศาสตร์มาปู
คนอาจสิบ่หลายนะครับ เพราะว่า สมาชิกหลายๆคนเพิ่นก็ สิเดินทางมาตอนเย็นๆนะครับ ตอนแลงนะครับ สำหรับผู้ใดที่อยู่ก็
มาเด้อมาเด้อทีมงาน
ปูนี่เลยลูก
ก็ได้มาร่วมงานนะครับ แต่ว่านี่คือ เขาก็จัดแบบไพรเวทย่อมๆ ตื่นไป
เรียบร้อยแล้วถ้าเขาปู เรียบร้อยแล้ว ปลาก็ได้ไก่ก็ได้ ของหวานข้าวหวานข้าวอันนี้ได้ไปแล้ว ข้าวเจ็ดสี
มาถวายตามคำสัญญานะครับ
เอาไล่ซื้อ ไล่ซื้อ
ไล่ซื้อนี่
รายชื่อรายชื่อมา รายชื่อ
ก็เอาเจ้าภาพร่วมเลยพี่น้อง
เออกระเจ้าภาพร่วมเราที่บอกชื่อเพิ่นพร้อม
บัดนี้ให้แม่บอกข่าวเพิ่นว่าคันจัดพิธีไอ้
นั่นล่ะนั่นล่ะ
แบบฉลองใหญ่ๆเนี่ยเขาก็จัง
เขียน
ให้เพิ่นแม่นก็จังอันอีกเพิ่นที่หนึ่งอันนี้เฮาเลี้ยงเพิ่นปกตินี่ล่ะ
ได้เวลาพอดี
เอาน้ำแดงเหรอลูก ลืมน้ำแดงเอาน้ำเปล่าแล้ว
ไปยุให้เอทีไปเอทีไปตรงไหน
โอ้ยลืมข่าวทีมงานผีจ่อปากลืม
พ่อมีเบอร์ดีไหม พ่อเล่นกับเพื่อนมาดิพ่อให้เอดีเป็นผู้ไปซื้อที่แม่
ต้องรอแป๊บเดียวคุณแม่
หมายถึงว่าลืมข่าวว่าทีมงานผีจ่อปากเขาไปซื้อของ
มีเบอร์บ่มึงมีเบอร์เอดีบ่ลูกโทรบอกเอดีมาฝาก
อยากได้หลอดดิ อยากได้หลอด
หลอดอะไรหลอดน้ำแดง อ๋อ หลอดปากข้าวมันบ่ ห่อหลอดหน่อยนี่ได้บ่นี่หลอด
มันบ่ถึง
มาถึงนี่แม่
จัดได้แล้ว นะอีกวันไป
พี่โบท่าพระ
มาขยับมามาต้อง ใกล้ๆเลย
ของแฟนคลับทั่วประเทศเด้อแฟนคลับของหมอลำเพชรลำเพลินทั่วประเทศทั่วโลก
ลูกเต่าๆกับนี่ คุณยายบ้าน สาวเสีย พ่อคุณ ลูกสาวเป็นหมอลำ มาอยู่ในหนึ่ง สถานที่เป็นสำนักงาน เนาะ อันนี้เป็นเรื่องการงานดีเนี่ย วันที่8 ธันวา
มือดีเนาะวันที่8ดี
ลูกหลานจาก มาจุดธูปสามดอก มาบอก มาเลี้ยงอันนี้ก็มี ไก่กระโต
ไก่เก้า
ไก่เก่าผลไม้เก่าย่าง
ผลไม้เก้าอย่าง
น้ำจันทร์ใช่น้ำจันทร์
น้ำจันทร์น้ำแดงจ้ะ
น้ำจันทร์
เดียวกัน
จ้าแม่แม่แม่
วันน้ำจันทร์นั่น
จ้าแม่เว่าเราปูไปเลยค่ะ
ปลาเผาโอ้ข้าวกับนี่
อาหารหวานข้าวเนาะคุณแม่เนาะ
ขยะ มีแก้วมีสี
ที่
หลายอย่างหลายแนว
แนวเพิ่นมัดพร้อม
บัดนี้แนวสิเอามาให้นั่นอันเพิ่นอยากได้หยัง
โอ้ มาไล่เจ็ดสีก็มี
เพิ่นอยากได้เสื้อผ้ามาห่อม
เพิ่นอยากได้
เสีย
เสื้อผ้ามาห้อมแล้วก็
นี่
ผ้าแพ
ผ้าดามมัด
เอาจะครับ
ดามมัด
แอว
ผักแพดำเขามา
แอว
ผ้าเข้ามามัดแอวเพิ่นเอิ้นว่าผ้าเข้ามาเนาะสมัย
อ่า ผ้าขาวม้ามัด
จ้ะผักเข้า
เก่าเนาะ
แอวแล้วก็
มาค่ะผักเข้ามา
แล้วก็มีพวงมาลัยเจ็ดสี
เจ็ดสีผ้าเจ็ดสี
แล้วก็มีผ้าเจ็ดสี โอ้มีสุอันสุแนวมาเลี้ยงมาเจียปูเหมือนนี่พ่อใหญ่เนาะ
เจ้าที่นี่ล่ะ
พ่อใหญ่เนาะเจ้าที่เจ้าทาง
เป็นไงเจ้าที่เฮา
เจ้าที่ผู้ดูแล
ที่ศักดิ์สิทธิ์ในสถานที่แห่งนี้ล่ะ ลูกหลานก็สิมาเลี้ยงมาเจียมื้อนี้ให้ กินซะให้เหลือซะ บาดนี้ก็ยังแล้วก็แฟนคลับที่ทั่วโลกก็อยากรู้จักว่า อยากขอโชคขอลาภอีกเจ้าบัด กินแล้วมื้อนี้เลี้ยงลูกหลานเลี้ยงแล้วมื้อนี้ก็ ให้บอกให้กล่าวให้โชคให้ลาภให้ลูกให้หลานให้มีดีได้ ผู้ที่เป็นเจ้าของอยู่นี่ก็คือผู้ใหญ่บ้านใช้สายตรวจสะพอนเป็นเลี้ยงมงสา ลูกหลานก็ขออีกเด้บัด ขอโชคขอลาภขอให้ได้ที่มองนี้
สูงแน่เลยที่มองนี้ก็ให้ได้เป็น
ที่มองนี้ก็ให้ได้เป็นเจ้าของผู้ใหญ่บ้านมาใช้สายตรวจและมงสา
ของ ผู้ใหญ่บ้านมันใช่เจ้าพรที่ดีนะครับ
สะพอนทีละดีแล้วก็พร้อมทั้งลูกหลานบริวารเพิ่นว่ามันเป็นตาซุ่มตาเย็นมองนี้ เป็นตาลูกหลาน มาขอเพิ่งพาบารมีหมองอยู่หมองเศร้า ลูกหลานได้เป็นของเจ้าของเด้อในเร็วๆนี่ล่ะแต่บ่มีหมองอื่นดอกลูกหลานมาขอหมองนี้ขอปู่ขอพ่อใหญ่ คือกินแล้วมื้อนี้ก็ให้ได้ วันที่16เนี่ย16 ธันวานี่เนาะ
จ้า
ให้ได้เด้
ได้อันนี้ละปูแต่ก่อนปีใหม่นี่ละ
อให้หลาน ไปก่อนปีใหญ่
ขอถึงลาภร้อย
ลูกหลานก็
แต่ก่อนปีใหม่
ขอถึง
สิขอไปเรื่อยๆล่ะ
นี่ละ
การถึงงานนั่นล่ะ
งวดนี้ก็ให้ได้ก้อนใหญ่ๆมาให้ลูกให้หลานได้มา
ครับผม
กินได้ทานให้ได้เป็นซื้อที่ซื้อฐานเพิ่นเป็นของเจ้าของลูกหลานก็สิมาสร้างมาแปลงทุกสิ่งอย่างให้เหลี่ยมให้ใส ให้ ลูกหลานโอ้เฮ็ดแต่ลูกหลานเฮ็ดอยู่ดีก็แปลนพอแห้งแล้วเห็นบ่นี่ต่อไปก็ให้มีหม่องอยู่หม่องเซา สิได้เฮ็ด
ขอไล่สดอีพีนี่ของอีพีนี่13กับ17 18 นี่
เอาขอเอาบัดนี้เอา
ก็ EP 4 EP 5นี่ปู
ครับ พี่ซีพี่หาของทีมงานหมอลำเป็ดลำเพิ่น
ให้ได้ทะลุเป้า
ทะลุเป่าเด้อทะลุ
ให้ได้เป็นล้าน
เป้า
ล้านพุ่นละปูเด้อสาธุ
สา
สาธ
ธุ
ุ
ให้หลานขอแล้วก็ให้ได้ดังสมความมุ่งมา่ปรารถนาเด้ออีพ่อใหญ่ก็ได้
พอดีมื้อนี้
มาไล่เจ็ดสี
นั่นครับ
ก็ได้แล้ว บัดนี้ก็ ผ้าเจ็ดสีก็ได้แล้วโอ้จะมันงามหลาย
มื้อนี้มาถวายมื้อนี้ก็ FC ทั่วโลก FC ทั่วโลกหลายๆท่านที่มาร่วม
สายบุญสายบุญ
ไหว้ปู่ เป็นสายบุญนะครับบ่ว่าสิเป็นทางประเทศ
สายบุญ
นอกบ่ว่าสิเป็นทางไทย
ในประเทศต่างประเทศ
คุณโบบ่ คุณโบ
น้องโบท่าพระ
น้องโบทาพระบ่ว่าสิเป็นแม่อนุรักษ์ แม่สมร นะครับทางคุณละครับทาง
ผู้ใดก็บอกกล่าวเพิ่นให้เพิ่นมาซอย
เยอรมัน
เยอรมัน
ให้มี FC มาซอยจากนี้ไปนี่
แล้วก็ ลูกๆทาง แฟนคลับ ลูกเต้าทางประเทศ หลายๆบอนเด้อปูเด้อแฟนคลับ สายบุญเฮาที่เพิ่น
เนี่ยเด้อ
มาร่วมทำบุญนำปู แล้วบัดนี้ลูกเต้าก็สิขอปูคือว่านี่ล่ะคันฮอดลูกเต้าฮอดมือสำเร็จอีหลีให้ลูกให้เต้าได้ประสบความสำเร็จก็คือได้สถานที่หม่องนี้ล่ะปู
ขอไหม
ได้สถานที่หมองนี้เป็นของเจ้าของนี่
คัน หลานได้บ่ซ่าก็เร็วนี่ล่ะเนาะปูสิซอยเนาะ
มาสร้างมาแปลง
ว่าจะให้ลูกให้หลานได้มา
รับตั้งให้ได้ ลูกหลานก็สิ
ลูกหลานก็สิหาหอหาห้องมาให้อยู่
แอน
ให้โตให้เศร้าให้พักให้เศร้าอยู่นี่
สิฉลองให้อย่างยิ่งใหญ่พุ่นละปู
โอ้ สิร่ำถวายสิ
ร่ำถวายความฉลองให้อย่างยิ่งใหญ่
ให้ ว่าจะให้ได้ทีเนาะ
ว่าตั้งให้ได้ที่
ให้ได้ทีลูกหลานสิมาร่ำถวายถวายทีมงาน
เอาไว้ไว้นี่เด้อปูเด้อสาธุ
รับปากเลยเด้บัดนี้ลูกหลานรับปากเลยเด้ว่าจะให้พ่อใหญ่นี่ให้ได้ ผู้เป็นเจ้า เจ้าที่เจ้าทางนี่แหละให้ลูกหลานได้แล้วก็สิร่ำถวายให้ซื้อมาหาบริวารมาให้บริวารบ่อึดดอกหลายโพดว่าจะให้ได้
ได้
แม่นบ่ล่ะ
บ่ว่าจะเป็นขอการของานของหมอลำเพชรลำเพื่อนให้ลั่งไหลมาที่มาปีละ200กว่างานโดดปูดอก
งวดนี้ ปีนี้ ขอ200งานเนาะ
ครับ
เอา200งานซะก่อน ปีนี้
เอา
เอา200งาน
ครับผม
เอาสมัยไปก่อนต่อไปจังบากัน แม่นบ่
<laughs> จังว่ากัน
เอาให้พ่อใหญ่เราเสวยซะบัด
200งานเดี๋ยว
ให้พ่อใหญ่เราเสวย
พี่น้องครับ